สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้นะ ตลอดอะลืมลืมปรับเสียงตลอด <laughs> อ่ะมาค่ะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะนะคะ ของคนที่คุณนึกถึงกับคุณน่ะจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ จะมีให้เลือกให้ทั้งหมดสามกอง เราจะเล่น Pick a Deck นะคะ อ่ากองที่หนึ่งเป็นไพ่ใบนี้นะคะ กองที่สองเป็นอันนี้นะคะ และกองที่สามนะคะ ทุกคนทำสมาธินะ อยากชอบชอบชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นหนึ่ง สองและสามนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปทำ deck ที่หนึ่งก่อนเลยนะ คืออันนี้นะคะ อ่า แล้วก็หลังจากแต่อ่านแนวโน้มความสัมพันธ์ของแต่ละกองปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเปิดการ์ดข้อความให้แก่เพื่อนๆนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปอะนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ Temperance เปลี่ยนแปลงนี่นะ คนของคุณนะ หรือคุณก็ได้มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกัน ถ้าสำหรับใครก็ตามเนาะที่ผ่านการไม่เข้าใจหรือว่าห่างหายกันไปมีโอกาสได้พบเจอหน้ากันนะนะคะ เห็นไหม เอ่อ Knight of Cup นะคะ มีโอกาสได้พบเจอกันได้กลับมาพูดคุยกันได้สานสัมพันธ์กัน หรือว่าความบาดหมางในอดีต ถ้ากรณีที่มีการไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย มันจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็กลับเข้ามาเจอกัน บางคนได้มีโอกาสพบเจอตัวเป็นๆกันได้เลยอะนะ พลังงานนี้อะนะคะ แล้วก็ คนคนนั้นของคุณนะนะคะ เป็นคนลักษณะที่เป็นธาตุน้ำได้นะ มีนกรกฎพิจิกได้ แล้วก็จะเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของเขา อาจจะมีการ ย้ายที่ทำงานใหม่ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ หรือว่า หรือการเจอกันของพวกคุณเป็นการลักษณะการงาน การที่ move ไปแล้วก็มาเจอกันอะไรเงี้ย เข้าใจเนาะ แล้วก็คนคนนี้ของคุณจะเป็นคนที่เดินทางเก่ง ทำงาน ไม่อยู่กับที่อะค่ะ นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ต่อไปก็คือ เนี่ยพวกคุณน่าจะผ่านการ ความความเจ็บปวดอะความเจ็บปวดในอดีตหรือผ่านความบาดหมางใจกันนะ เพราะสามดาบกลับหัวเนาะ ที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องที่มันทุกข์ร้อนในใจหรือว่าไม่เข้าใจกันน่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามแม่หมอไม่ไม่ขอตีว่าเป็นเรื่องอะไรอะนะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณทรมานและทุกข์ใจอะค่ะ ในวันนี้นะเขาคนนั้นน่ะนะคะ จะกลับ เขาจะค่อยๆนะ ค่อยๆ เหมือนว่าเขาจะค่อยๆกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ จะค่อยๆที่จะเอ่อจริงๆแล้วลึกๆในใจเขาชอบคุณมากนะ แต่ว่าโอกาสที่จะพัฒนาความเป็นความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักหรือแฟนมันยังไม่ไม่ชัดเจนนะ แต่ก็จะมีความรู้สึกให้ แล้วก็เป็นเป็นคนที่แบบอยู่ในชีวิตกันและกันไปก่อนนะคะอ่ะนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูที่การ์ดข้อความนะคะ การ์ดข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ อันนี้ละกัน นะเราวันนี้เราจะได้ไม่ต้อง ค่ะสำหรับคนที่เลือก deck ที่หนึ่งเราจะมาดูว่าเขาอยากส่องใจเขาว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะนะคะมาค่ะ ฉันพยายามเดินไปข้างหน้าแต่ในหัวฉันคิดถึงเธอทุกวันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาพยายามที่จะแบบไม่พัฒนาความสัมพันธ์เนาะแล้วก็พยายามจะทำตัวเฉยๆอ่ะสุดท้ายอ่ะนะมันก็หนีความรู้สึกไม่พ้นน่ะนะคะแต่ว่าพลังงานของไพ่ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนเป็นลักษณะของความรู้สึกที่รู้กันอยู่สองคนแต่แต่แต่ยังไม่ได้บอกกันนะนะคะว่าเราชอบกันนะนะคะอย่าปล่อยให้รอนานใจมันจะทนไม่ไหวมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่เงียบหายไปอะค่ะอืมถ้าคุณเงียบไม่คุยกับเขาแล้วปกติคุณเป็นคนที่ทักทายอ่ะเขาเริ่มรู้สึกนะโอเคไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ถ้ามาใกล้จะห้ามใจไว้ไม่ไหวที่หายไปนี่กลัวไม่กล้าพบหน้าหรือเปล่าเนอะ <laughs> เป็นไปได้ไหมฉันไม่อยากสูญเสียเธอไปเห็นไหมอ่ะมาฉันยังดีไม่พอคนคนนี้ชอบนั่นน่ะอุ๊ยวันสุดท้ายอยากแต่งงานกับเธองั้นคุณก็ต้องรีบเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเนาะโอเคนะคะ คุณนี่คือเขานะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สอง deck ที่สองนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือก deck ที่สองนะคะคือสำหรับนี้อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป Eight of Swords อยู่ในหัวของกันและกันอยู่ในหัวของเขาอ่ะคิดตลอดเวลานึกถึงตลอดเวลาทำแต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากสูญเสียนะแต่คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่แบบใช้ความคิดเยอะแล้วก็ช้ามากๆแล้วเหมือนกับว่า เหมือนแบบดื้อดึงอ่ะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนะมีพลังงานของสองสองธาตุก็คือธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะนะมิถุนตุลกุมแล้วก็ มังกร นะคะมังกร กันพฤษภนะคะคนนี้น่าจะเป็นเด็กกว่าคุณไหมอ่ะ แต่ว่าในใจลึกๆนะไอ้สิ่งที่ภายนอกที่เขาเงียบนิ่งไม่คุยไม่พูดไม่จาอยู่ตัวคนเดียวเก็บเงียบเอาเวลาไปใช้ในเรื่องของความคิดในเรื่องอื่นๆในสมองเขาคิดเยอะคิดมากนะคนคนนี้ ทำไมเขาคิดเยอะแยะแต่ก็เป็นคนที่เด็กกว่าเราได้เนาะแล้วก็ จริงๆใจในภายใต้ความนิ่งเงียบเนี่ยมี The Devil เกิดขึ้นเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยคิดถึงคิดถึงอยากเจอแต่คนคนนี้จะไม่ค่อยทำอะไรอ่ะทำไมเขาไม่ค่อยทำอะไรอ่ะเนี่ยเหมือนถ้าคนที่สื่อสารพลังงานทาง ห้าดี กันได้เหมือนคนพวกคู่ twin flame อะไรเงี้ยเขาว่าส่งพลังหาคุณหรือว่าคุณส่งพลังหาเขานะตีว่าทั้งคู่ก็ได้ว่าเวลาที่เราเงียบหายไปหรือเขาเงียบหายไปอ่ะมันจะรับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันได้มันเหมือนคนที่แบบจิตวิญญาณดึงดูดหากันยังไงบอกไม่ถูกมันเหมือนกับว่าสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณอ่ะ คิดถึงกันนะแต่ว่าเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะอยู่ในชีวิตของตัวเอง safe zone ตัวเองแล้วแนวโน้มมันจะดีขึ้นไหมอ่ะ คู่นี้ค่อนข้างห่างกันนะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันไม่ค่อยได้แบบเหมือนเหมือนมีระยะทางในการเจอกันนะคะทำตัวห่างก็ได้นะเออแนวโน้มก็ สำหรับกองที่สองนะถึงแม้ว่าต่างคนต่างนิ่งเงียบไม่ค่อยได้คุยกันเนาะเจอกันน้อยมากคุยกันน้อยมากๆแต่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อนะคะยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันเหมือนกับคุยกันน้อยลงมีระยะห่างในความสัมพันธ์เพราะต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองอะนะกองที่สองแต่เขาคนนั้นก็จะไม่ปล่อยคุณหรอกมันเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปถ้าคุณหายไปจริงๆจากชีวิตเขาอะ เขาก็จะรับไม่ได้แหละแม่หมอมองว่าเขาก็จะไม่อยากสูญเสียคุณไปหรอกนะคะยังไงก็จะมีการวนกลับมาแต่อาจจะช้านิดนึงสำหรับกองที่สองอะนะคะก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตัดจบกันเนาะก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะอ่ะมาคราวนี้เรามาดูการ์ดข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณกองสองนานแค่ไหนฉันก็จะรอเอ๊ะสรุปแล้ว เอฟ ซี แม่หมอเป็นฝ่ายเงียบหรือเปล่าเนาะอ่ะมา ฉันรู้สึกเหนื่อยนะแต่ก็ยังอยากไปต่อกับคุณเนี่ยกองนี้รู้สึกแบบ ไปโฟกัสเรื่องของตัวเองซะส่วนใหญ่ต่างคนต่างเงียบอ่ะ ฉันอยากประสบความสำเร็จเลยอยากให้เธอได้และอยากให้เธอได้เห็นมันแสดงว่าคนคนนี้อยากจะทำชีวิตตัวเองให้ดีก็เลยเลือกที่จะแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเราอะเนาะ เธอคือหนึ่งในความโชคดีของฉันเลยอ่าโอเคมาอยากเจอเธอนะแต่ไม่กล้าไปหาทำไงดีล่ะเห็นปะถ้ากองนี้คุณก็กล้าหน่อยถ้าไม่ไม่คิดอะไรมากก็ทักเข้าไปก็ได้นะเอาจริงๆเขาบอกว่าเป็นเพื่อนพี่น้องไปก่อนนะถ้ามันใช่เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน นะ เขาไม่อยากรีบร้อนเขาพูดอย่างเงี้ยคนคนนี้ช้ากองนี้ช้านะกองที่สองอะนะคะเอานี่เดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่สามเลยนะแนวโน้มความสัมพันธ์นะ สำหรับกองที่สามนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและคนที่คุณนึกถึงจะเป็นยังไงเอ้ยโอ้โหดิแฮงแฮนกับหัวมีภาวะการหยุดนิ่งไปพักนึงเหมือนมีเรื่องน่ะทำไมอ่ะทำไมมีความรู้สึกว่ามีกำแพงให้กันเนาะกองที่สามคือแบบเหมือนกับเขามีเรื่องราวบางอย่างแล้วเขาสร้างกำแพงอ่ะหรือหรือเขารู้สึกว่าคุณสร้างกำแพงให้แก่เขาไหมอยากคุยนะแต่ก็ไม่กล้าทักคล้ายๆกองที่สองนะเนี่ยเอาจริงๆดูกองที่สองเพิ่มได้นะสำหรับกองที่สามอยากคุยนะแต่ไม่กล้าทักเพราะอะไรอ่ะเนี่ยทำไมคนคนนี้กำลังอยู่ในภาวะที่เงียบเหงาและซึมเศร้า มันเหมือนกับคนที่สูญเสียหรือว่าความมั่นใจในตัวเองหรือน้อยอกน้อยใจอ่ะเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้พอคุณเลิกเลิกเริ่มที่จะเงียบบ้างคนคนนี้รู้สึกว่ามันเนี่ยทำไมเขารู้สึกสูญเสียห้าถ้วยนะห้าถ้วยรู้สึกเหงาเหลือเกินรู้สึกแบบ ขาดความมั่นใจในตัวเองหรือในชีวิตของเขากองที่สามเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ต้องการกำลังใจอ่ะเขานึกถึงคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นกำลังใจให้แก่เขาอ่ะแล้วมันอาจจะแบบเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรสำหรับคนคนนี้ รอเวลาอย่างเดียวเพราะอีโก้เยอะด้วยแล้วก็กองนี้เป็นคนทางไกลได้นะ เป็นคนที่แบบ อยู่แบบเหมือนเป็นแบบเป็นฝรั่งก็ได้หรือว่าอยู่ไกลกันอะหรือคนทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีระยะทางในการเดินทางอะเนาะเออเนี่ยก็เป็นชาวต่างชาตินะคนไทยในต่างแดนได้นะคะเนี่ยคนนี้เดินทางบ่อย สำหรับกองที่สามแม่หมอนึกถึงคนที่เพิ่งจบกันมาใหม่ๆ หรือว่ามีเรื่องราวที่ต้องแยกย้ายกันไปนะหรือบางคนจบมาสักพักหนึ่งแล้วนะคิดนะคนคนนี้คิดอยากกลับมานะกลับมาคุยกลับมาง้อแต่ไม่ทำอะไรอ่ะเลือกที่จะนิ่งเงียบเนาะแปลกๆนะแม่หมอว่าเนี่ยมันเหมือนกับอยากมาคุยอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนคนที่จบกันไปแล้วจริงๆอ่ะถ้าเขาแต่เขาไม่ทำอะไรอ่ะถ้าคุณอยากอยากได้เขากลับขึ้นมา คุณอาจจะต้องทำให้เขารู้ว่าเรายังต้องการเขาอ่ะไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่แบบต่างคนต่างเงียบหายกันไปเนาะเหมือนคิดถึงแต่ไม่กล้าแสดงออกเหมือนอยากคุยแต่ก็ไม่กล้าทักเอาออกแนวแบบนั้นนะกองที่สามนะเดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะค่ะข้อความที่เขาคนนั้นอยากบอกคุณ ความรักของเรามันยากเหลือเกินนั่นไง นั่นไงมันมีเรื่องราวอีกแล้วเนาะถ้ามันตัดตัดไปเนาะ เห็นฉันเงียบนะแต่ข้างในฉันคิดถึงเธอแทบแย่เห็นป่ะเขาไม่ทำอะไรอ่ะแต่เจ็บอ่ะอ่ะอย่าปล่อยให้รอนานใจมันทนไม่ไหวเอางั้นก็รีบลุก